สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สามร้อยเก้าสิบหก บ้าหน้าเป็นไปได้ยังไงกันต้วนหลิงเทียนรู้สึกตกใจไม่น้อยดวงตาของเขาเบิกโพลงจับจ้องไปยังกล่องหยกผนึกกลในมืออย่างไม่เชื่อพลังงานต้นกำเนิดพลันปะทุขึ้นมาที่มืออย่างรวดเร็วเสี้ยวพริบตาก็แผ่พุ่งออกมาเต็มพลัง ทว่ากล่องหยกผนึกละที่แลดูหรูหราสวยงามก็หาได้ขยับเขยื้อนแม้องคุลีไม่มีทีท่าว่าจะเปิดออก ทันใดนั้นมวลอากาศรอบๆแปรปรวนด้วยนอกเหนือจากไอพลังสีขาวของพลังงานต้นกำเนิดตอนนี้ยังมีระแสพลังสีครามทั้งสีม่วงและสีเหลืองปะทุออกมาอย่างพร้อมเพรียงเร่งพลังเต็มที่หมายเปิดกล่องหยกนี้ให้ได้อนิจจายังไม่ขยับสักกระผีก นี่มันต้วนหลิงเทียนตกตะลึงก่อนจะสลายพลังงานต้นกำเนิดและแนวคิดทั้งสามไปในพริบตาใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างแรง ก็เขาเคยเจอกล่องหยกผนึกกลแสนพิสดารเช่นนี้ที่ไหนกันเล่า ไม่น่าแปลกใจเลยที่ท่านพ่อทิ้งข้อความไว้แบบนั้นที่แท้ท่านรู้ดีว่าตอนนี้ข้าเปิดกล่องหยกผนึกกลนี้ไม่ได้แน่ๆตอนนี้ต้วนหลิงเทียนได้ตระหนักถึงข้อเท็จจริงแล้ว ก่อนหน้าเขายังไม่เชื่อสักเท่าไรที่บิดากล่าวไว้เช่นนั้น เพราะเขารู้สึกว่าลำพังการเปิดกล่องหยกเล็กๆนี่คงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรดูไปคงจะง่ายไม่ต่างพลิกฝ่ามือ ทว่าตอนนี้ดูเหมือนต่อให้เขาออกแรงเต็มที่กระทั่งใช้กระบี่วิญญาณกึ่งราชวงศ์สือก็ไม่แน่ว่าจะเปิดกล่องหยกผนึกกลนี้ได้ดูเหมือนว่าถ้ามีเวลาข้าต้องลองใช้กระบี่กึ่งราชวงศ์กับมันดู ต้วนหลิงเทียนที่ลมหายใจเปลี่ยนเป็นเร่งร้อนเล็กน้อยเก็บกล่องผยกผนึกกลกลับไป เทียนน้อยเกิดอันใดขึ้นหรือตอนนี้เองนี่หลงและนี่เหวียก็หันมามองต้วนหลิงเทียนเพราะเมื่อครู่พวกมันสังเกตเห็นว่าปฐมพลังฟ้าดินเหนือร่างต้วนหลิงเทียนปั่นป่วนไปชั่วครู่หากแต่ยังไม่ทันได้ควบรวมก่อร่างอะไรก็สลายหายไปทำให้พวกมันตระหนักได้ว่าเมื่อครู่ต้วนหลิงเทียนสมควรเร่งเร้าพลังขึ้นมา ไม่มีอะไรหรอกท่านปู่ท่านลุงต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาก่อนจะกล่าวอ้างออกไปพอดีข้าบังเอิญทำความเข้าใจบางอย่างในการบ่มเพาะได้น่า นี่หลงและนี่เหวี่ยย่อมไม่สงสัยในคำของต้วนหลิงเทียนอีกทั้งพ่อลุกยังอดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมามิน่าแปลกใจเลยเทียนน้อยที่เจ้ามีระดับพลังบ่มเพาะสูงส่งตั้งแต่วัยเพียงเท่านี้พรสวรรค์และศักยภาพของเจ้านั้น ยากนักที่คนธรรมดาจะเข้าใจหนทางแห่งยุทธของเจ้าได้ นี่หลงพยักหน้าพร้อมกล่าวอย่างชื่นชม ลุงนี่ท่านกล่าวชมข้าเกินไปแล้วต้วนหลิงเทียนยิ้มรับอย่างสุภาพ สิบวันต่อมาต้วนหลิงเทียนและนี่เหวียก็หยุดร่างกลางหาวด้วยเพราะนี่หลงที่นำหน้านั้นได้หยุดลง ตอนนี้สายตาของนี่หลงก็มองทอดลงไปยังขุนเขาสูงใหญ่ลูกหนึ่งไกลตานั่นคือเขารุ้งเหินและเป็นที่ตั้งของนิกายรุ้งเหิน คิ้วของต้วนหลิงเทียนยกขึ้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ก่อนที่จะอดมองลงไปเสียไม่ได้ ขุนเขาที่อยู่ไกลต้านั้นแลคล้ายสัตว์ร้ายที่กำลังหลับไหลอยู่ยอดเขาเต็มไปด้วยเมฆหมอกมีแสงสีมากมายจากการหักเขิงแสงแดดที่ส่องผ่านละอองน้ำในบรรยากาศ เรียกว่าบังเกิดเป็นสีสันมากมายคล้ายรุ้งทอลากผ่านมองไปยังคล้ายสะพานข้ามฟ้าหลายเส้นสายมาบรรจบกันตรงยอดเขาพอดิบพอดี นี่สินะที่มาของคำ เจริญตาแต่หามีใดไม่ต้วนหลิงเทียนทอดถอนในใจ ถึงแม้ว่าเขารุ่งเหินจะด้อยกว่าขุนเขากระบี่ทั้งเจ็ดของนิกายกระบี่เจ็ดดาวหรือหุบบัวปีศาจคมมีดของนิกายบัวปีศาจคมมีดแต่สำหรับนิกายระดับสองอย่างนิกายรุ้งเหินการที่ครอบครองสถานที่แห่งนี้ได้ อาจถือว่าไม่เลวแล้ว นี่น่าหรือเขารุ้งเหินข้าเคยได้ยินท่านแม่กล่าวถึงยามที่ข้ายังเด็กว่ายอดเขารุ้งเหินงดงามดั่งแดนอมตะในตำนานและเมื่อข้าเติบโตขึ้นข้าก็คิดว่าท่านแม่เพียงกล่าวไปเช่นนั้น แต่มิคิดเลยว่าจะงดงามเช่นนี้จริงๆนี่เหวียระบายลมหายใจออกมาด้วยความชื่นชม ลุงนี่ท่านไม่เคยมาที่นิกายรุ้งเหินนี่หรือต้วนหลิงเทียนอึ้ง เท่าที่เขารู้จะอย่างไรเสียนี่เหวียก็เป็นลูกชายของประมุขนิกายรุ้งเหินไม่ใช่หรือไงไม่ว่าตัวประมุขจะบาดหมางอะไรกับอาวุโสแต่คงไม่ถึงขั้นพรากลูกจากอกแม่ไม่ให้นี่เหวียเข้าไปนิกายหรอกนะ เพื่อมิให้ข้าถูกอาวุโสหน้าตายทั้งหลายของนิกายรุ้งเหินรังควานท่านแม่เลือกที่จะไม่พาข้ามายังนิกายรุ้งเหินทำให้ที่นิกายรุ้งเหินเองก็ไม่รู้ถึงการคงอยู่ของข้านี่เหวียกล่าว ต้วนหลิงเทียนก็เข้าใจได้ทันที มิไกลจากเขารุ้งเหินขึ้นเหนือไปอีกเล็กน้อยก็จักเป็นหุบบัวปีศาจคมมีดอันเป็นหนึ่งในสามฐานที่มั่นของนิกายไตรพนาครามนี่หลงพลันกล่าวออกมากับต้วนหลิงเทียนนิกายรุ้งเหินเองก็มีความสัมพันธ์อันดีกับนิกายบัวปีศาจคมมีดตั้งแต่อดีตความสัมพันธ์ยังดีขึ้นขั้นที่ว่าการที่นิกายรุ้งเหินสามารถครอบครองเขารุ้งเหินได้นั้นเพราะมีนิกายบัวปีศาจคมมีดปกป้อง นิกายบัวปีศาจคมมีดงั้นเหรอประกายตาต้วนหลิงเทียนเรืองขึ้นมาวูบหนึ่ง อันที่จริงตั้งแต่ที่นี่หลงชี้มายังเขารุ้งเหินแห่งนี้และบอกว่ามันคือที่ตั้งของนิกายรุ้งเหินเขาก็แปลกใจเล็กน้อยแล้ว เขาแปลกใจนิกายรุ้งเหินตรงที่ว่ามันตั้งอยู่ใกล้กับนิกายบัวปีศาจคมมีดมาก แปลกใจที่นิกายระดับสองไฉนสามารถถือครองสถานที่เช่นนี้ได้ บัวปีศาจคมมีดะอยู่ๆมุมปากต้วนหลิงเทียนก็ยกขึ้นมาแสยะด้วยความรังเกียจระคนเย้ยหยัน แน่นอนว่านี่หลงและนี่เหวี่ยไม่ทันได้เห็นภาพนี้ เอาล่ะ พวกเราไปกันเถอะต้วนหลิงเทียนเอ่ยเรียกทั้งสองก่อนที่จะเหินร่างไปยังเขารุ้งเหินทันที แน่นอนว่าเขาไม่ได้ทะยานไปด้วยความเร็วสูงล้ำอะไรเพื่อให้ทั้งสองสามารถติดตามเขามาได้ทัน หลังจากนั้นไม่นานทั้งสามก็มาหยุดร่างเหนือน่านฟ้าเขารุ้งเหินไม่ไกล เมื่อเข้ามาใกล้ต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นว่ามีทางเดินมากมายม้วนวนรอบภูเขารุ้งเหินอีกทั้งทุกเส้นทางไปบรรจบกันที่ลานขนาดใหญ่ด้านหนึ่งของขุนเขา ลานนี้ค่อนข้างกว้างขวางทั้งด้านข้างลานก็มีอาคารปลูกสร้างมากมายมีดอกไม้นานาพันธุ์ตกแต่งไว้อย่างสวยงามแม้ตอนนี้ตัวอาคารจะว่างเปล่าหากแต่ในลานก็คึกคักไม่น้อย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นลานฝึกยุทธของนิกายรุ้งเหิน เทียนน้อยเมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนขยับร่างคล้ายจะพุ่งลงไปด้านล่างบุกรุกเข้านิกายรุ้งเหินโดยตรงนี้หลงก็เรียกออกมาด้วยกังวล ท่านปู่นี่มีอะไรหรือหลังจากที่ถูกนี่หลงเรียกเอาไว้ต้วนหลิงเทียนก็หยุดก่อนจะหันมามองด้วยสายตางุนงง เจ้ายังมิได้แจ้งคนของนิกายเจ้ามิใช่หรือไร ตอนนี้ยังมิสายเกินไป พวกเราสามารถลอบเข้าไปพาตัวภรรยาของข้ามาได้หากกำลังเสริมจากนิกายที่เจ้าเรียกมาถึงนี่หลงกล่าวสบต่อ นอกจากนี้ยามเจ้าเรียกคนของเจ้ามา อย่าได้ลืมให้คนผู้นั้นปิดบังตัวตนไว้ให้ดีหาไม่แล้วหากเหล่าอาวุโสหน้าตายของนิกายรุ้งเหินนำไปแจ้งบอกต่ออนิกายไตรพนาครามเรื่องราวจะยิ่งซับซ้อนไปกันใหญ่ หากเจ้าและผู้ที่เจ้าเรียกให้มาช่วยมิได้เปิดเผยตัวตน ดังนั้นเรื่องนี้ยังนับเป็นเรื่องภายในของนิกายรุ้งเหินและคงเป็นไปไม่ได้ที่ทางนิกายรุ้งเหินจะขอความช่วยเหลือจากนิกายไตรพนาคราม นี่หลงกล่าวออกมารวดเดียวจบในน้ำเสียงยังเผยความกังวลเอาไว้ไม่น้อย ผู้ช่วยคำกล่าวของนี่หลงอดไม่ได้ที่จะทำให้ต้วนหลิงเทียนตะลึงงันจากนั้นเขาก็ส่ายหัวออกมาพร้อมกล่าวท่านปู่นี้ข้าไม่ได้คิดที่จะให้ใครมาช่วย ล้อกันเล่นหรือไง หากเขายังต้องหาคนมาช่วยเพื่อจัดการกับนิกายระดับสองในอาณาจักรพนาคารามเขาคงอับอายจนต้องไปฆ่าตัวตายแล้ว ด้วยพลังความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาอย่าได้กล่าวถึงนิกายระดับสองให้เสียเวลากระทั่งตระกูลราชวงศ์ของอาณาจักรพนาคารามเขายังไม่มีแม้แต่อารมณ์จะสนใจแม้แต่น้อย เทียนน้อยไม่คิดจะให้ผู้ใดมาช่วย นี่หลงกับนี่เหวี่ยอึ้งไปคล้ายตัวโง่งมเมื่อได้ยินคำกล่าวต้วนหลิงเทียน หลังจากนั้นไม่นานนี่หลงก็ฟื้นสติก่อนรีบพูดออกมาเทียนน้อย ยามนี้อย่าได้ล้อปู่เล่นแล้วหากเราบุกเข้าไปยังนิกายรุ้งเหินตรงๆมันนับเป็นการละเมิดข้อห้ามอันใหญ่หลวงของนิกายรุ้งเหินมิเพียงเท่านั้นข้ายังเกรงว่าพวกเราสามคนคงมิมีกำลังพอจะช่วยภรรยาข้าได้ แม้ตัวมันอาจจะเสี่ยงภัยได้ไม่หวั่นหวาดแต่มันไม่อยากให้บุตรชายของมันทั้งต้วนหลิงเทียนเอาตัวมาเสี่ยงกับเรื่องนี้ ล้อเล่นหรือ ต้วนหลิงเทียนไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีสุดท้ายเขาก็ไม่คิดจะอธิบายอะไรให้เสียเวลาเพราะอีกเดี๋ยวทั้งหมดก็จะได้รู้อยู่ดีเพียงพุ่งดิ่งลงจากฟ้าตรงไปยังน่านฟ้าเหนือลานฝึกยุทธของนิกายรุ้งเหินทันที ฟุบ การปรากฏตัวกลางอากาศเหนือลานฝึกยุทธกระทันหันของต้วนหลิงเทียนนับว่าเรียกร้องความสนใจศิษย์ของนิกายรุ้งเหินที่กำลังฝึกยุทธกันอยู่ไม่น้อย ศิษย์นิกายรุ้งเหินนี้ทั้งหมดล้วนเป็นสตรีหน้าตาก็มีบ้างที่สวยมีบ้างที่ดูไม่ได้ปะปนกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็คือความสามารถและศักยภาพของทั้งหมดนับว่าไม่เลวทีเดียว ไม่อย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่พวกนางจะได้รับการยอมรับจากนิกายรุ้งเหิน นั่นผู้ใดกัน ดูเหมือนว่าจักเป็นบุรุษนะเอ๊ะ เขากำลังใกล้เข้ามาทางนี้แล้วหาเขาช่างหล่อเหลายิ่งนัก หยาคิ้วคมเข้มปานดับดวงตากระจ่างดั่งดาราโครงหน้ารูปร่างหล่อเหลาและดูมิธรรมดาช่างสง่างามยิ่งนัก เขาเป็นชายในฝันอันสมบูรณ์แบบของข้า ไพคณิกาน้อยเช่นเจ้าหยุดฝันโง่งมเสียทีรูปร่างหน้าตาเจ้าธรรมดายิ่งยังจักหวังให้เขาสนใจหรือ ผู้นั้นนะของข้าพเจ้า เอ๊ะข้าดูอย่างไรเขาก็อายุราวๆยี่สิบห้าปีเองนะแต่เหินบินได้เช่นนี้นั่นมิใช่หมายความว่าเขาต้องบรรลุด่านแรกสัมผัสธรรมชาติหรือสูงกว่าแล้วหรือนี่อาณาจักรพนาคารามเรายังมีอัจฉริยะรุ่นเยาว์เช่นนี้ด้วยเหรอ หา เจ้ามีพูดข้าก็ลืมไปเลยว่าเขาเหินบินอยู่เช่นนี้พรสวรรค์ตามธรรมชาติของเขามิใช่สูงกว่านายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าของอาณาจักรพนาคารามเราหรอกหรือ มิใช่ว่านายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าจักยอดเยี่ยมที่สุดเสียเมื่อไหร่พวกเจ้าอย่าได้ลืมไปว่าเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว มีตัวตนที่โดดเด่นเหนือกว่านายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าปรากฏตัวในอาณาจักรพนาคารามเราไม่เพียงแค่นั้นในการประลองคัดตัวอัจฉริยะเมื่อสองปีที่แล้วยังมีอัจฉริยะหนุ่มคนหนึ่งที่มีพลังมิได้ด้วยกว่านายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน อะจริงสิข้าลืมท่านต้วนหลิงเทียนไปได้อย่างไร ยังมีท่านซูหลี่ที่ปรากฏอย่างกระทันหันและโดดเด่นในการประลองคัดตัวอัจฉริยะของอาณาจักรพนาคารามเราเมื่อสองปีก่อน แต่ข้าว่าหนุ่มหล่อผู้นี้พลังฝีมือสมควรเหนือกว่าต้วนหลิงเทียนกับซูหลี่ใช่หรือไม่ เพราะเขาแลดูเยาววันยิ่งนัก เมื่อต้วนหลิงเทียนมาหยุดร่างลอยเหนือลานฝึกยุทธของนิกายรุ้งเหินเขาก็ได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วของสตรีดังขึ้นระงมปานตลาดสด เมื่อเขามองไปยังกลุ่มศิษย์สตรีของนิกายรุ้งเหินที่นินทาเขากระทั่งบางคนยังถึงขั้นส่งสายตาปิ๊งปังท่าทางยังยั่วยวนออกมาโดยไม่คิดจะปกปิดทำให้เขาเองยังอดไม่ได้ที่จะหน้าม้านไปเล็กน้อย มีคำกล่าวที่ว่าหากสตรีรวมกันสามคนนั้นมันช่างอึกทึกปานโรงละครทว่ายามนี้ช่างมีสตรีมากมายนักแก้วหูของเขาถึงกับจะระเบิดเสียให้ได้ ฟุบฟุบ ตอนนี้เองนี่เหวี่ยและนี่หลงก็เหินร่างมาหยุดข้างต้วนหลิงเทียน เอ๊ะชายชราผู้นั้นมิใช่ว่าเขาคือสามีของท่านประมุขเราหรอกหรือทันใดนั้นคนมองมาที่นี่หลงก่อนจะร้องออมกาด้วยความตกใจ สามีของท่านประมุขแขกที่อยู่ในศาลาเมคาเหินของเราก่อนหน้านี้น่าเหรอ มิใช่ว่าเขาออกจากนิกายรุ้งเหินของเราไป เพราะท่านอาวุโสทั้งหลายกดดันท่านประมุขหรอกหรือเหตุใดเขาถึงกลับมาได้เล่า อีกสองคนข้างๆคงมิใช่ผู้ช่วยเหลือของเขาหรอกนะ ศิษย์นิกายรุ้งเหินจำนวนมากกระซิบกระซาบกันเสียงแจ้ว ข้าได้ยินมาว่านอกจากจะบีบให้ท่านประมุขลงจากตำแหน่งแล้ว อาวุธทั้งหลายยังคิดให้ท่านประมุขเข้าไปบ่มเพาะยังพื้นที่ต้องห้ามอย่างสันโดษตัดขาดจากโลกภายนอกห้ามมิให้ออกมาเด็ดขาด ดูเหมือนว่าสามีประมุขนิกายจักไปนำพาผู้คนมาช่วยเหลือประมุขนิกายงั้นสินะศิษย์ของอาวุโสที่หลายๆคนกำลังนินทาเมื่อเห็นเรื่องราวก็รีบหันหลังกลับก่อนจะพุ่งร่างไปแจ้งเรื่องราวให้อาวุโสทั้งหลายทราบทันที เทียนน้อยนี่หลงและนี่เหวี่ยหันไปมองต้วนหลิงเทียนอย่างพร้อมเพรียงตอนนี้เองคิ้วของทั้งสองก็ขมวดเป็นปมด้วยความกังวลถึงขีดสุด ท่านปู่นี่ท่านลุงนี่ขอพวกท่านทั้งสองอย่าได้กังวลไปต้วนหลิงเทียนหันไปกล่าวพร้อมรอยยิ้มเพื่อคลายกังวลให้ทั้ง สอง อนิจจาแม้กระนั้นแล้วทั้งคู่ก็ยังไม่รู้สึกมั่นใจแม้แต่น้อย ตอนนี้ทั้งคู่มีอาจขบคิดได้แต่ว่าเหตุใดเทียนน้อยของพวกมันถึงได้หาญกล้าบุกรุกนิกายรุ้งเหินโดยไร้ซึ่งความกริ่งเกรงเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าพวกมันไม่เคยฉุกคิดเลยว่าบางทีระดับพลังบ่มเพาะของต้วนหลิงเทียนในตอนนี้อาจจะสูงส่งพอที่จะไม่เกรงกลัวอาวุโสเท่าหน้าตายของนิกายรุ้งเหินเขาถึงได้กล้าพอที่จะกระทำเช่นนี้ แต่เพียงวูบต่อมาความคิดเช่นนี้ก็ถูกลบทิ้งไปทันทีเพราะมันค่อนข้างจะเพ้อฝันไปหน่อย ต้วนหลิงเทียนยังเพิ่งมีอายุเท่าไหร่เอง ถึงแม้ว่าพรสวรรค์ในเชิงยุทธและศักยภาพของเขาจะสูงล้ำ ทว่าอาศัยอายุเพียง เพียงสามสิบปียังจะมีด่านพลังเหนือกว่าแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่เจ็ดได้หรือ เท่าที่พวกมันรู้เรื่องนี้เป็นอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง ภายใต้ใจที่วาวุ่นกังวลของนี่เหวียและนี่หลงไกลสุดฟ้าพลันมีเสียงแหวกฝ่าสายลมดังใกล้เข้ามา เพียงเวลาแค่ไม่กี่อึดใจก็ปรากฏร่างสามร่างลอยล่องกลางหาวด้านหน้ากลุ่มต้วนหลิงเทียนทั้ง สาม ทั้งสามร่างนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสตรีชราอายุราวๆเจ็ดสิบขึ้นไปทั้งสิ้นคนหนึ่งมาในชุดสีฟ้าอีกคนสีน้ำเงินและคนสุดท้ายสีเหลือง ท่านผู้อาวุโสสูงสุด ท่านผู้อาวุโสสูงสุด เหล่าศิษย์ในลานฝึกซ้อมทั้งหมดล้วนก้มหัวคารวะสตรีชราผู้มาใหม่ทั้ง สาม ที่แท้พวกนางไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นอาวุโสสูงสุดทั้งสามของนิกายรุ้งเหิน ตามข่าวลืออาวุโสสูงสุดทั้งสามของนิกายรุ้งเหินนั้นมีด่านพลังแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่เจ็ดกระทั่งสูงกว่า ฟุบฟุบฟุบ ร่างหญิงชราทั้งสามพุ่งมาหยุดห่างกลุ่มต้วนหลิงเทียนไม่ไกลและสายตาของพวกนางทั้งสามยังจับจ้องไปยังนี่หลงทันทีโดยไม่แยแสผู้ใด เพราะในบรรดาสามคนตรงหน้าพวกนางพวกนางรู้จักแต่เพียงนี่หลงเท่านั้น ดูเหมือนว่าวาจาที่พวกเรากล่าวออกเจ้ากลับมิได้ยึดถือเป็นสำคัญอันใดสินะเพราะข้าจำได้ว่าครั้งสุดท้ายก่อนที่เจ้าจะจากไปข้าก็กล่าวเตือนเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วมิใช่หรือไรว่าหากเจ้ากล้าเหยียบเข้ามาในนิกายรุ้งเหินของข้าอีกครั้งข้าจักทำลายระดับพลังบ่มเพาะของเจ้า ใบหน้านี่หลงจมลงโดยพลันตอนนี้มันโกรธถึงขั้นตัวสั่น มันรู้สึกแค้นเคืองและชิงชังตัวเองนักที่อ่อนแอเช่นนี้ หากพลังฝีมือของมันแกร่งกล้าเหนือกว่านางเฒ่าเบื้องหน้ามันคงสอนบทเรียนให้นางเฒ่านี่หลาบจำไปแล้วเหตุใดมันยังต้องมาทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ด้วย นางเฒ่าเจ้าไม่อยากแก่ตายหรือไรนี่หลงนั้นเต็มใจที่จะอดกลั้นอยู่เงียบๆแต่นั่นไม่ได้หมายความว่านี่เหวียจะเต็มใจทนเช่นกันและเมื่อนี่เหวียได้ยินว่านางเฒ่านี่กล้าคิดทำลายระดับพลังบ่มเพาะของบิดาตัวยังจะให้มันยืนมองเรื่องราวอยู่เฉยๆได้อย่างไร หลังจากที่ตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงน่ากลัวสายตาก็จับจ้องมองเขม็งไปยังหญิงชราในชุดสีฟ้าและเตรียมพร้อมลงมือจู่โจมได้ทุกเวลา หืมทันทีที่ได้ยินเสียงนี่เหวี่ยใบหน้าหญิงชราในชุดสีฟ้าลดลงทันใด ทว่าเมื่อนางหันมามองเห็นหน้านี่เหวียนางก็อดไม่ได้ที่จะตกใจนั่นเพราะใบหน้าของนี่เหวียช่างละไม้คล้ายนี่หลงยิ่งนักไม่ว่าใครก็ตามหากได้เหลือบมองเพียงครั้งย่อมบอกได้ทันทีว่าทั้งคู่เป็นบิดากับบุตร หญิงชราในชุดสีฟ้าเริ่มหัวเราะออกมาด้วยความเกรี้ยวกราดข้าละสงสัยว่าใครที่ไหนที่แท้ก็เป็นทารกน้อยที่เล็ดรอดหูตาพวกเราไปในอดีตนี่เอง มิคิดเลยว่าวันนี้ทารกน้อยนั่น จากกระเสือกกระสนดิ้นรนมาหามารดาของมันเป็นครั้งสุดท้ายถึงนิกายรุ้งเหินกับบิดาของมัน เจ้านางเฒ่าชราหน้าตายนี่เหวี่ยไม่อาจระงับสติตัวเองได้สืบไปเมื่อได้ยินคำกล่าวของหญิงชราในชุดสีฟ้าพลังงานต้นกำเนิดทั่วร่างประตูออกมาโดยพลันหมายลงมือให้รู้กันไป หากแต่มันยังถูกนี่หลงระงับเอาไว้ แรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สามเช่นนั้นหรือพรสวรรค์ของเจ้าก็นับว่ามิเลวแต่น่าเสียดายที่พลังบ่มเพาะกระจ้อยร่อยของเจ้า ยังมิเพียงพอหากคิดจะมายืนต่อหน้าพวกเราสามคนหญิงชราชุดฟ้าเหลือบมองเงาร่างแมมมอธโบราณสี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวเหนือร่างนี่เหวียก่อนจะกล่าวย้ำยันออกมา ใหญ่เจ้าถึงได้ชมชอบกล่าววาจาไร้สาระกับพวกมันนัก เพียงลงมือทำลายพลังฝีมือพวกมันให้จบจบไปเสีย ในบรรดาหญิงชราทั้งสองที่ยังไม่กล่าวคำใดออกมาตั้งแต่แรกเป็นหญิงชราในชุดสีน้ำเงินที่กล่าวคำออกมาอย่างไร้แยแส น้ำเสียงของนางช่างเย็นชาและเฉยเมยไร้อารมณ์นักราวกับนางเป็นยมบาลกำลังพิพากษาชีวิตผู้คน แม้หญิงชราในชุดสีเหลือคนสุดท้ายจะไม่ได้กล่าวคำใดออกมาหากนางกลับเป็นผู้ลงมือกระทำทันทีพลังงานต้นกำเนิดประตูออกทั่วร่าง ตอนนี้เหนือขึ้นไปบนฟ้าจากร่างของนางเงามังกรโบราณเริ่มก่อเกิดขึ้นมา แรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่เจ็ด หญิงชราในชุดสีเหลืองนี้เห็นได้ชัดว่านางเป็นผู้ฝึกยุทธแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่เจ็ด นี่น่าหรือเงาร่างมังกรโบราณที่ร่ำลือกัน จากเสียงร่ำลือยังกล่าวกันว่านอกเหนือจากท่านประมุขของนิกายรุ้งเหินเราแล้วผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามก็มีด่านพลังแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่เจ็ดกระทั่งสูงกว่าเช่นกันดูเหมือนว่าข่าวลือทั้งหมดจักเป็นความจริงแล้ว ย่อมเป็นเรื่องจริงแน่นอน ข้าเห็นท่านประมุขลงมือต่อสู้มาด้วยสองตาตัวเอง และท่านก็เป็นยอดฝีมือแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่แปดอนิจยามนี้ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสกระทั่งทำให้ระดับพลังเสื่อมถอยลง คาดเดากันว่าอาการบาดเจ็บครานี้ถึงแม้ท่านประมุขจะได้โอสถเลิศล้ำมารักษา หากแต่เส้นชีพจรของนางมีโลหิตอุดตันจำนวนมาก และยากที่ขจัดออกได้หมดจดนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้พลังงานต้นกำเนิดของนางไหลเวียนติดขัดจนระดับพลังเสื่อมถอย เหล่าศิษย์นิกายรุ้งเหินต่างสนทนากันอย่างออกรส แน่นอนว่ามีบางเรื่องที่พวกนางทั้งหมดก็รู้อยู่แก่ใจแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา หากไม่ใช่เพราะท่านประมุขบาดเจ็บภายในหนักหนาเช่นนี้อาวุโสสูงสุดทั้งสามยังกล้ากำเริบเสิบสารไม่เชื่อฟังอีกหรือนี่คือความคิดที่แท้จริงในใจของพวกนางทุกคน ตอนนี้พวกนางส่วนใหญ่ยังแหงนมองนี่หลงกับนี่เหวียด้วยสายตาสงสารเพราะพวกนางรู้ซึ้งถึงวิธีการของอาวุโสสูงสุดทั้งสามดีและพวกนางรู้ว่าหากโชคของทั้งคู่มีมากพออาจยังพอให้รอดชีวิตจากหายนะได้หากแต่ระดับพลังคงสิ้นสูญแน่แท้ อาช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายยิ่งที่ชายหนุ่มหล่อเหลาสง่างามผู้นั้นจักพลอยได้รับอันตรายไปด้วย เพราะทั้งสองคนนั่น ตอนนี้เหล่าสตรีมากมายในลานฝึกซ้อมต่างหันมองไปยังต้นหลิงเทียนที่ลอยร่างอยู่ระหว่างนี่เหวียและนี่หลงด้วยสายตาสะทกสะท้อนในใจพวกนางเต็มไปด้วยความสงสาร ถึงแม้ว่าพวกนางจะยังไม่เคยแม้แต่จะได้สนทนาอะไรกับชายหนุ่มในชุดสีม่วงผู้นี้หากแต่ว่าความประทับใจแรกพบกับชายหนุ่มในชุดสีม่วงผู้นี้นั้นเป็นอะไรที่ดียิ่งนักและพวกนางหวังสุดหัวใจว่าอยากให้เขาปลอดภัยไร้ภยันตรายใดๆแต่แน่นอนว่าพวกนางรู้ดีว่าเรื่องราวเบื้องหน้านั้นไม่ใช่อะไรที่พวกนางงนจะยุ่งวุ่นวายได้ ฟุบฟุบ หลังจากที่หญิงชราในชุดสีเหลืองเร่งเร้าพลังขึ้นมาหญิงชราในชุดสีน้ำเงินกับสีฟ้าเองก็ปะทุพลังออกมาเช่นเดียวกันเหนือร่างของพวกนางแต่ละคนปรากฏเงาร่างมังกรโบราณหนึ่งตัว ยอดฝีมือแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่เจ็ดทั้งสิ้นเหล่าศิษย์นิกายรุ้งเหินอดไม่ได้ที่จะตะลึงปากอ้าค้าง ถึงแม้ว่าพวกนางจะได้ยินมาหลายครั้งหลายคราแล้วว่าอาวุโสสูงสุดทั้งสามคนของนิกายรุ้งเหินพวกนางจะเป็นตัวตนแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่เจ็ดทว่านั่นก็เป็นเพียงการได้ยินมาเท่านั้นมันต่างจากการได้มาเห็นด้วยสองตาตัวเองนัก เงาร่างมังกรโบราณทั้งสาม ตัวที่ลอยอยู่เหนือขึ้นไปจากร่างอาวุโสสูงสุดทั้งสามบนฟ้านั้นเป็นภาพอันน่าตื่นตระหนกของเหล่าศิษย์นิกายรุ้งเหินนัก ตอนนี้สีหน้าท่าทางของนี่เหวียและนี่หลงเองก็เคร่งเครียดหน้าก้มต่ำทั้งยังมืดคล้ำลงโดยพลัน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็หันมองหน้ากันเองก่อนจะพยักหน้าให้กันคราหนึ่งค่อยพุ่งร่างออกมาบังขวางต้นหลิงเทียนเอาไว้หมายให้อยู่รอดปลอดภัย เทียนน้อยรีบหนีไปเร็วเข้า ถูกแล้วเทียนน้อยรีบหนีไป พวกเราจักถ่วงเวลาพวกมันไว้เอง เสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดของทั้งนี่เหวียและนี่หลงส่งมาอย่างร้อนรนโดยพร้อมเพรียงกันเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายกังวลความปลอดภัยของเขานัก อดไม่ได้ที่ใจต้นหลิงเทียนจะบังเกิดความรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเมื่อได้ยินคำกล่าวของทั้งสอง ตอนนี้เขารู้กระจ่างในว่าทั้งสองไม่ได้อย่างรู้ถึงด่านพลังและความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาดังนั้นการกระทำของทั้งสองตอนนี้มันเป็นอะไรที่มาจากใจจริงต่างก็ไม่อยากให้เขาเป็นอันตรายใดๆเรื่องนี้มิได้เกี่ยวใดกับเจ้าอีกทั้งอาวุโสสูงสุดของนิกายรุ้งเหินคงไม่คิดลงมือกับเด็กหนุ่มใช่หรือไม่นี่หลงกล่าวออกมาเสียงเข้ม เฮ้อ คำกล่าวของนี่หลงได้รับเสียงแค่นอย่างเย็นชาจากหญิงชราชุดฟ้าเป็นคำตอบข้ามิสนใจว่าเขาเป็นผู้ใด แต่ในเมื่อเขากล้าที่จะติดตามพวกเจ้ามาเพื่อสร้างปัญหาให้นิกายรุ้งเหินของข้า เช่นนั้นก็อย่าได้โทษข้าว่าไร้ปราณี แน่นอนว่าเขาย่อมประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับพวกเจ้าทั้งคู่ จากออกไปจากนิกายรุ้งเหินได้มีเพียงถูกทำลายระดับพลังบ่มเพาะเท่านั้นหาไม่แล้วตายในตาของหญิงชราชุดสีน้ำเงินเปล่งประกายอำมหิตวูบวาบเสียงยังเข้มต่ำน่ากลัว ฟุบ ทันใดนั้นชุดสีเหลืองของหญิงชรากระพือแรงด้วยนางเหินทะยานพุ่งร่างไปหมายลงมือต่อต้วนหลิงเทียน สีหน้าของนี่หลงมืดมนลงอย่างน่ากลัวเมื่อได้ยินเรื่องนี้ พวกเจ้าทั้งสามยังมีหน้าเรียกตัวเองว่าอาวุโสสูงสุดของนิกายรุ้งเหินอีกหรือไรสำหรับข้าพวกเจ้ามันเป็นตัวอัปยศของนิกายรุ้งเหินอย่าคิดว่าข้าจักมิรู้ว่าเพราะเหตุใดพวกเจ้าถึงได้ต่อต้านมารดาข้านัก แน่นอนว่ามิใช่เพราะนางแต่งงานกับบิดาข้า แต่เป็นเพราะในสายตาพวกเจ้าท่านแม่เป็นคนคว้าตำแหน่งประมุขนิกายของบุตรีบุญธรรมของพวกเจ้าไปเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันตรายเช่นนี้ นี่เหวียไม่คิดสนใจอะไรสืบไปกล่าวแฉเรื่องราวออกมาทั้งหมดสำหรับข้าพวกเจ้ามันก็มินับเป็นตัวอะไร ก็แค่พวกที่แพ้พ่ายมารดาข้าแล้วไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ครืนนน คำกล่าวของนี่เหวียประหนึ่งทุ่มหินลงสะก่อเกิดระลอกคลื่นนับหมื่นพัน ไม่เพียงแต่ต้วนหลิงเทียนจะตะลึงงันอย่างอดไม่ได้กระทั่งผู้เหล่าศิษย์ของนิกายรุ้งเหินทั้งหลายที่อยู่บนลานฝึกยุทธก็อึ้งกันไปเป็นแถบอดไม่ได้ที่จะมองไปยังนี่เหวียเป็นสายตาเดียวกัน ดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดที่แท้จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังเช้าโชสินะ ตายตอนนี้เองสตรีชราในชุดเหลืองพลันตะโกนออกมาอย่างเดือดดาลก่อนที่จะลงมือจู่โจมเข่นฆ่าออกมาทันที เป้าหมายของนางหาใช่ต้วนหลิงเทียนที่นางคิดลงมือก่อนหน้าไม่ แต่เป็นนี่เหวียที่เพิ่งกล่าวออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวแทนเห็นได้ชัดว่านางมีโทสะแค้นเพราะวาจานี่เหวียไม่น้อยและนางก็ไร้เหตุผลใดจะปฏิเสธ เหล่าศิษย์นิกายรุ้งเหินเห็นเพียงเส้นแสงสีเหลืองพุ่งทะยานผ่านฟ้าปรีตรงไปยังชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเป็นบุตรชายของประมุขนิกาย ฟับ ในห้วงเวลาอันสำคัญนี้กลับมีประกายกระบี่ฉับไวหนึ่ง สายปรากฏขึ้นจากเหนือฟ้าฟาดลงมาสกัดอัศนีสีเหลืองที่ปรีตรงไปหานี่เหวียด้วยความเร็วสูง ครู่ต่อมาก็ปรากฏร่างสีขาวขึ้นขวางเอาไว้เบื้องหน้านี่เหวีย เป็นสตรีชราใส่ชุดขาวและดูธรรมดาธรรมดาใบหน้าของนางซีเซียวเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่านางมีอาการบาดเจ็บภายใน ยิ่งไปกว่านั้นจากการลงมือสกัดขัดขวางก่อนหน้าก็ทำให้มือที่ถือกระบี่ของนางสั่นสะท้านเบาๆท่านแม่นี่เหวียยอดไม่ได้ทีจะเรียกออกมาเบาๆเมื่อเห็นร่างที่คุ้นเคยเบื้องหน้าน้ำเสียงที่เปล่งออกจากใจยังอ่อนโยนนัก คิ้วของต้วนหลิงเทียนโค้งขึ้นโดยพลันเนื่องจากนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินลุงนี่กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเช่นนี้และเขาก็สัมผัสได้ถึงความรักและความเคารพที่ลุงนี่มีต่อสตรีชุดขาวได้ชัดเจน ท่านประมุขตอนนี้เองเหล่าศิษย์ของนิกายรุ้งเหินที่อยู่บริเวณลานฝึกยุทธก็โค้งคารวะหญิงชราชุดขาวอย่างพร้อมเพรียง แค่แค่ผู้อาวุโสสูงสุดใช่พวกท่านทั้งสามคิดสังหารข้าให้ตายตกหลังจากที่สังหารพวกเขาหมดสิ้นด้วยหรือไม่สตรีชราในชุดขาวไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นประมุขนิกายรุ้งเหินนามเมิ่งผิงใบหน้าของนางซีเซียวนัก ทั้งยังนางไอออกมาสองครั้งก่อนจะกล่าวคำออกมาด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแฝงร่องรอยโทสะอารมณ์ขุ่นมัวไว้ภายใน ประมุขท่านล้อเล่นแล้วสตรีชราในชุดสีฟ้ายังมีสีหน้าสงบเมื่อเผชิญกับคำถามของหญิงชราชุดขาว นางยังกล่าวออกมาอย่างเฉยเมยสืบต่อพวกเราเพียงแค่จักสั่งสอนบทเรียนให้พวกเขาได้รับรู้เท่านั้น หาได้คิดเข่นฆ่าสังหารอันใด ถูกแล้วประมุข ท่านได้รับบาดเจ็บภายในเช่นนั้นท่านสมควรกลับไปพักผ่อนเสีย พวกเราจะช่วยจัดการเรื่องเล็กๆยิบย่อยนี้ให้เองหญิงชราในชุดสีน้ำเงินก็กล่าวออกมาเช่นกัน ประมุขนิกายโปรดไปเสียน้ำเสียงของหญิงชราชุดเหลืองกลับแฝงเจตนาชัดเจนแววตาคมกล้าของนางยังเผยประกายเย็นเยือกราวกับใบมีด